โอ้โหแต่ เขาเขียวนี่เด่นเลยเมื่อกี้ผมขี่รถมาแต่ไกลนี่เห็นเขาเด่นเลย
ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับน้องตัวเนี้ยตัวนี้ก็บอกเลยนะผมว่าราคานี่ จับต้องได้เลยถือว่าไม่แรง
เดินประกวดหลายสนามอยู่ครับ
วันทองใช่ไหมครับ
ครับพี่พี่เขาชื่อวันดีภาษา
ตัวนี้ก็ไม่แรงเหมือนกัน
ไม่แรงไม่แรงครับ
เอกสารครบใช่ไหมครับผม
ครับเอกสารครบครับ พี่เขาใหญ่ครับพี่เขาเป็นลูกบิ๊กเบิร์ดแม่แม่เดียวกันครับ
อ๋อ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องวิศวะบ้านนอกวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเปิดราคาควายมีทั้งควายแม่ลูกมีแม่ควายแล้วก็มีควายผู้สายเลือดดีนะครับผมคืออนาคตพ่อพันธุ์ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีเหมือนเดิมนะครับผมนี่ตอนนี้อยู่ในอยู่คอกเสี่ยโหน่งนะครับตอนนี้ดู รอควาย ขึ้นจากน้ำอยู่นี่โอ้โหดูดิ แต่ละแม่ แต่ละแม่แต่ละตัวก็โอ้โห พี่ไอ้ลูกเผือกก็ก็สวยนะนะพี่นะ ลูกเผือกลูกเผือกก็สวยครับ นี่นี่นี่ แล้วก็ ตัวผู้เขาเขาเปิดนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราให้ดูคร่าวๆไปก่อน เดี๋ยวรอเสี่ยโหน่งมาก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะ บอกรายละเอียดที่หลัง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องคนรักควายทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้วิศวะบ้านนอกมาอยู่ที่อำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีนะครับมาอยู่ที่คอกเสี่ยโหน่งครับผมเสี่ยโหน่งสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับผมโหน่งควายไทยครับ
ทักทายพี่น้องที่รับชมหน่อยครับ
ครับ วันนี้มาเปิดที่บ้านทับทรายครับ
อืมตรงนี้ที่ตั้งคอกอยู่ที่ทับทรายใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ครับ
ทับทรายอยู่อำเภอทับทัน
ไม่ใช่ครับอำเภอหนองขย่างครับ
อ๋ออำเภอหนองขาย่างเลยคอกเซียนหนึ่งมาหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับผม
ครับ ใช่ใช่ครับ
โอ้โห วันนี้เราพามาดูของดีแล้วที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับ เป็น ชื่อแม่อะไรครับเสี่ยโหน่ง
พอลล่าครับ
ชื่อแม่พอลล่า
ครับ
แม่พอลล่านี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
เกือบเกือบร้อยห้าสิบอะครับพี่
อืม
มาถามมา มาลูกมา
นี่ครับผมเดี๋ยวให้ดู ชัดๆ
มาลูกมา
แม่พอลล่านี่มีลูกมาแล้วกี่ตัวครับ
สามสี่ตัวครับพี่
อืม ตอนนี้ท้องอยู่ไหมครับ
เออไม่แน่ใจแล้วพี่มันไม่เป็นสัตว์อะครับ
อ๋อโอ้โห
เมื่อก่อนผมมีพ่อควายอยู่ครับ แล้วก็คราวนี้ผมขายไป
เมื่อก่อน เมื่อก่อนมีพ่อคุมฝูงอยู่
ใช่ใช่ครับ
เป็นลูกบิ๊กใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ครับ
ชื่อเจ้ามาริโอ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห แต่ท้องเขาเหมือนเหมือนท้องนะครับ ท้องใหญ่มากเลย
ก็เหมือนมันเริ่มใสขึ้นเลยนะมีโอกาสทองครับ
สูงประสูงประมาณ เกือบเกือบร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
สี่สิบเก้าห้าสิบประมาณนี้นะครับผม
แต่ไม่ต่ำกว่าร้อยสี่แปดครับพี่สี่แปดสี่เก้ามีแน่
โอ้โห ดูดูท้องดูหางนะครับ แล้วที่ยืนข้างๆเป็นลูกเขาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ลูกเขานี่เป็นลูกใครเหรอครับเสี่ยโหน่ง
ลุงโชคครับ
อ๋อ ลุงโชค น้องลุงเพชร
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ อือหือ มาดูหน่อยลุงมา
เอาอย่างนี้ลูกมา มามา ห่วงฝูง
โอ้โห แต่ท้องแต่ ท้องนี่เขาใหญ่เหมือนอ่างใหญ่นะครับผม แล้วผลงานตัวก่อนๆเป็นไงครับเสี่ยโหน่ง
เออ ผมไม่เห็นนะครับพี่ผมซื้อมาตอนท้องครับ
อ๋อ
มาออกกับผมครับ
แต่แต่มาคลอดกับเราตัวนี้มาคลอดกับเรา
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห ให้ดูแข้งดูขานะครับผม จุดเด่นมียังไงบ้างครับเสี่ยโหน่งตัวเนี้ย
เอา ผม ชอบลำตัวครับ
ลำตัว
ครับยาวอ่างดีครับ
ที่สำคัญเมื่อกี้บอกว่าเชื่องด้วย
และ ใช่ใช่ครับเชื่อง
เชื่องมาก โอ้โห
แล้วมันไม่ค่อยดื้อครับมัน เดินกิน มันตัวเดียวครับมันไม่ไม่ค่อย
เลี้ยงง่ายใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ครับไม่ค่อยออกไปที่อื่นอะไรเงี้ยครับ
แต่จะเหมือนขาดน้ำเลี้ยงนิดนึง
ใช่ครับช่วงทำนาด้วยครับ
อืม โอ้โห ถ้าถ้าเต็มนี่ น่าจะยาวมากเลยครับ ดูจากช่วงคอช่วงนี้
ใช่ครับ
ชื่อแม่อะไรนะครับเสี่ยโหน่งแม่เนี่ย
พอลล่าครับ
แม่พอลล่านะผม พร้อมแบ่งใช่ไหมครับเสี่ยโหน่ง
ครับพร้อมแบ่งครับโทรสอบถามได้ครับ
ตัวนี้เรารับประกันตำหนิมีตำหนิอะไรไหมครับ
ไม่มีครับตำหนิไม่มี
ตำหนิไม่มีนะผมโอ้โหโอ้โหดูดูดูครับผมดูตรง ข้างหลังดูตรงท้องดูตรงอ่าง
แต่รู้สึกว่าเขาจะเริ่มอ้วนขึ้นเหมือน มีโอกาสทองครับ
อือหือ นี่นะผมมีลูกเดินตามราคาก็ถือว่าจับต้องได้
ไม่ ครับครับ
ไม่ไม่แรง
ไม่แรงไม่แรงครับ
ระดับแม่เกรดนี้ใช่ไหมครับผมแต่ร้อยห้าสิบ
ครับ เอามาลูกมา
ทิ้งเบอร์ไว้หน่อยไว้หน่อยครับเสี่ยโหน่ง
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
เก้าหนึ่งเก้าครับ
เก้าหนึ่งเก้า
ครับศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดครับ
ศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดนะครับผม
โหน่งควายไทยครับ
เสี่ยโหน่งควายไทยอันนี้ตัวแรกนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook แกไว้ให้ด้วยนะครับผม นี่ดูตัวแรกดูแม่แรกเนี่ยโอ้โห มีลูกติดเดินตามใครได้ไปนี่คุ้มครับผม ลูกนี่เป็นลูกลุงโชค
ครับ
น้องน้องชายของลุงเพชร ก็อยู่ห่างกันแค่นี้เองนะครับเสี่ยโหน่งลุงโชค
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห โอเคครับผม
อันนี้ออกมาจากฝูงเขาเลยครับ
อะไรนะครับ
ออกมาจากฝูงเขา
ออกมาจากฝูงไหนครับ
ฝูงไอ้ ได้ลุงโชคเลยครับ
อ๋อ คือออกมาจากฝูงนู้นเลย
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห
เพื่อนผมซื้อมาผมซื้อตอบเพื่อนมาอีกที
โอ้แล้วเปิดราคาอย่างนี้ก็ถือว่า
<laughs> ตามสถานการณ์ครับ
ตามสถานการณ์ตาม โอ้โหก็ถือว่า ถูกอยู่นะครับผมเพราะว่าควายนี่ออกมาจากคอกลุงโชคใช่ไหมครับคอกพี่เมธี
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
โอ้โห นี่นะผมใครอยากได้นี่คือรีบเลย ราคาอย่างนี้หาไม่ได้อีกแล้วนะครับผม ที่มาที่ไปชัดเจนนะครับเสี่ยโหน่ง
ชัดเจนครับ
โอ้โห โอเคครับ เสี่ยโหน่งครับลูกโชคกระบี่นี่ตัวที่เราเห็นนี่ กี่เดือนครับ
สิบเดือนครับ
สิบเดือน
ครับ
เป็นแม่แม่แม่เขาสูงประมาณเท่าไหร่ครับ
แม่เขาใกล้ร้อยห้าสิบครับ
อืม
แม่เขาเขากว้างเปิดสวยครับ
โอ้โหแต่ เขาเขียวนี่เด่นเลยเมื่อกี้ผมขี่รถมาแต่ไกลนี่เห็นเขาเด่นเลย
ครับ
สูงประมาณเท่าไหร่ครับน้องตัวเนี้ย
ร้อยสามสิบได้ครับ
ร้อยสามสิบนะครับผม
ประมาณครับ
ประมาณร้อยสามสิบ
ครับแอะ
นี่นี่นี่ครับผม ตัวนี้ก็ไม่แรงเหมือนกัน
ไม่แรงไม่แรงครับ
เอกสารครบใช่ไหมครับผม
ครับเอกสารครบครับ
โอ้โหตัวนี้ได้มาจากไหนครับเสี่ยโหน่ง
อ่าแบ่งเสี่ยยามาครับ
อืม
พี่เขาใหญ่ครับพี่เขาเป็นลูกบิ๊กเบิร์ด
อ๋อ
แม่แม่เดียวกันครับ
พี่เป็นลูกบิ๊กเบิร์ดที่เสี่ยโหน่งส่งรูปให้ผมดูใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้นะผมเป็น เขาเขาก็ใหญ่เหมือนกันใช่ไหมครับ
เขาบอกว่าตอนเล็กๆอ่ะไอตัวนี้ดีกว่าครับ
อ๋อ
พี่มันตอนตอนตอนเล็กๆก็อย่างเงี้ยครับเหมือนจะไม่โตครับ อันนี้ก็จะแบ่งของเตยาตัวมากจะแบ่งกันมาครับชอบชอบเป็นพันธุกรรมเขา
อ่ะลุงโชกระบี่ก็เปิดไม่แรงเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ
เอกสารครบแล้วก็แม่ไซส์ร้อยห้าสิบ
ใช่ครับ
แม่แม่เบอร์ร้อยห้าสิบนะครับผมนี่นี่
มีมีรูปแม่ครับ
นี่ตัวนี้
ให้ดู
มีรูปแม่แล้วก็มีรูปพี่เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ในคลิปนะครับผมโอ้โหดูเขา
ใช่ใช่ ดอกขาวโตครับตัวนี้
ดอกเขาดีมากครับผม โอ้โห
ดอกโตแล้วก็พุ่งแรงครับตัวนี้ไม่น่าพลาดครับ
ตามพี่ไปแน่เลยใช่ไหมครับอย่างเงี้ย
ครับครับ แต่เขาจะเปิด เปิดกว่าพี่หน่อย
อืมแต่เขาจะกลางกว่า
ใช่ใช่
ตัวนี้ก็บอกเลยนะผมว่าราคานี่ จับต้องได้เลยถือว่าไม่แรงกับ เปรียบเทียบกับตัวควายแล้วก็ลักษณะแล้วก็แม่ของเขาพ่อของเขานะครับผมราคาจับต้องได้ คือวันนี้ที่จะมาเปิดนี่คือราคาดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผม มีตัวไหนอีกไหมครับเสี่ยโหน่ง
ก็มีลูกธันวาครับ
ลูกเจ้าธันวา
นะพ่อจับที่ลูกจะที่จับได้เลย
กี่เดือนแล้วครับเสี่ยโหน่งลูกเจ้าธันวาเนี่ย
สิบสามเดือนก็กว่าครับ
สิบสามเดือน สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ใกล้ร้อยสี่สิบต้องที
โอ้โหแต่ท้ายเขาสูงมาก
ท้ายสูง
ท้ายสูงแข้งขาใหญ่
น่าจะ ร้อยสามสิบเจ็ดได้พี่
ตัวเนี้ยนะครับ
ครับครับ
โอ้โห
ถ้าท้ายร้อยสี่สิบกว่านะ
เพราะว่าท้ายโด่งมาก
ครับ
แล้วแม่เขาแล้วครับเสี่ยโหน่งแม่เขา
อ่าจับ จับว่าแม่เขาอยู่ในฝูงนะครับ ฝูงของในฝูงเลยครับ
อืม แม่เขาสูงประมาณประมาณประมาณเท่าไหร่ครับ
เห็นเพื่อนบอกร้อยสี่สิบกว่าครับ
โอ้โห
สี่ใกล้ๆสี่สิบห้าครับสี่สี่สี่ห้า ตัวนี้ก็น่าจะโตท้ายมันยกดีครับ
ท้ายยกมากครับผมแข้งขา
แล้วหัวเหิมดีดอกเขาดีครับ
หัวโหนกด้วยครับผม เออเซียนโหน่งครับไอ บอกพี่น้องนะครับเจ้าธันวานี่เป็นลูกใครเหรอครับ
เจ้าธันวานี่เป็นลูกของเจ้าหนุ่มของลุงกำนันครับ
อืมเจ้าธันวาเป็นลูกเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ต
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็มีสิทธิ์ไอมีศักดิ์เป็นหลาน
ใช่ใช่ครับ
โอ้โห ตัวนี้ก็ราคาก็โทรมาคุยกันใช่ไหมครับผมนี่แต่ผมชอบตัวนี้มากเลยเนี่ย
ใช่
ไอตัวเล็กๆเนี่ย
อันนี้เป็นลูกพ่อขุมฝูงเก่าครับลูก
โอ้โห
มาริโอครับมาริโอเป็นลูกพี่ไทย
ลูกพ่อคุมฝูงของเขานะครับเนี่ย
หลังตรงดีจังครับพี่
แล้วมีตัวไหนครับเสี่ยโหน่ง <coughs> นรสิงห์คือ
นอสิงห์ก็เป็น เป็นลูกของเจ้าแสนบ้านนาครับ
อื
แสนบ้านนานี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับเป็นพี่น้องก็เงินอุทัย
ม อ๋อ กี่ปีแล้วครับ
ควายมัน ประมาณสิบเจ็ดเดือนครับเนี่ย
สิบเจ็ดเดือน
น่าจะทองอะพี่ทองตะเล็กอะครับไอ้ ไอ้นั่นทับอะครับไอ้พ่อขุมฝูง
มาริโอนะครับผม
ใช่ใช่ครับ
โอ้แต่ลูกมาริโอนี่ถือว่าเด็ดเลยเมื่อกี้ถ่ายให้ดูแล้วสิบเจ็ดเดือนน้องตัวนี้ชื่อชื่ออะไรครับ
น้อง พระเจ้าครับ
ข้าวเจ้านะครับผมโอ้โหดูท้ายแน่นมากเลย สูงประมาณเท่าไหร่ครับเสี่ยโหน่งเนี่ย
มัน ประมาณร้อยสามสิบ สามสิบแปดมั้งพี่
ร้อยสามสิบแปดใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห คนในกล้องสวยมาก
ผิวดีครับผิวเหลืองจัง นี่ก็เป็นนี่ตัวครับเนี่ยขอแป้งเสียยาเหมือนกันรวยโทนครับ
ลูกเจ้าโทน
ครับครับ เจ้าโทนก็เป็นลูกของเจ้าทองทองติโตครับ
อืม สูงไอ อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สิบห้าเดือนครับ
สิบห้าเดือน
ครับ
ส่วนสูงนะครับ
สามเจ็ดสามแปดนะครับมันจะเท่ากับลูกน้องสิงห์ครับไล่เลี่ยกัน
สามเจ็ด เมื่อกี้ลูกนรสิงห์ชื่อข้าวเจ้า
ครับ
ส่วนตัวนี้ลูกเจ้าโทนชื่อ
น้ำตาลครับ
น้ำตาลพี่น้องจำชื่อไว้ดีๆนะผมสนใจตัวไหนก็โทรมาถามเสี่ยโหน่ง เออลูกนรสิงห์ กับ แม่เขานี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ด
ครับ
แล้วลูกเจ้าโทนล่ะครับ
ลูกแม่เจ้าโทนเหรอครับ
เอ้ยใช่ครับแม่เจ้าโทน
มันใกล้ๆร้อยห้าสิบอะครับตัวมากของเสียยาก็จะมีของใหญ่ๆกันนะครับ
อืม ก็ถือว่าเกรดนี่คือสี่สิบห้าขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
แม่บล็อก โอ้โห
เพราะแกเล่นควายงามแกส่ง ควายเขา มีชื่อเสียงหลายตัวเหมือนกันครับ
ก็ถือว่ามีที่มาที่ไปชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ถ้าเกิดออกจากคอกนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่มาที่ไปใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่ครับ
เราไล่ได้
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ แล้วก็มีตัวไหนครับเซโน แม่ลูกนี้เปิดไหมครับ หรือว่าไงครับ
ยังยังไม่ได้เปิดครับมีมีมีเท่านี้ครับ
อืม ลูกเจ้ามาริโอนี่ใช้ได้เลยครับตตอนนี้เจ้ามาริโอไปอยู่ไหนครับ
ไม่ไม่แน่ใจอะครับไม่อยากจะถามเลยบางที
อ๋อ โอ้แต่ผมเห็นลูกเขาเด่นดีเนาะ
มันหนังหนาขาใหญ่ดีครับหลังตรงดี ตัวนี้จะตัวนี้ว่ายังไม่เปิดครับตัวนี้ก็ขอแบ่งเข้ามาเป็นหลานป๋าเงินครับ
ไหนครับ ตัวไหนครับเซโน
นี่นี่ครับวันทองเนี่ยครับเนี่ย
เนี่ยนะ
ตั้งแต่ท้องไมโออ่าครับเนี่ย
เนี่ยนะ โอ้โห
พี่พี่สาวเขาเดินประกวดหลายสนามอยู่ครับ
วันทองใช่ไหมครับ
ครับพี่พี่เขาชื่อวันดีภาษา กระดูกดี
ท้องใครเหรอครับเซโนวันทอง
ท้องมาริโอครับ
อ๋อ
ไอ้มาริโอแอบทับครับ
กี่กี่กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
ควายมัน
วันทอง
ยี่สิบเดือน
แต่ตัวแน่นเลย
ครับ
ตัวแน่นหน้าสวยเขาสวยนะครับผม
ผมฝังชิปไว้แล้วพี่ตอนนั้นว่าจะไปงานอุทัยครับแต่พอดีญาติเสียครับก็เลยไม่ได้ไปจังหวะพอดีเลย
อืม ที่เหลือก็คือ
นี่
ยังไม่ได้เปิดแต่ถ้าเกิดมันเตะตาพี่น้องก็โทรมาสอบถามได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้ครับโทรมาสอบถามได้ จะแบ่งออกมั่งพี่ไม่มีที่เดินนะครับ ทำนาหมดเลยครับ
ข้างๆก็จะเป็นนานะครับผมทุ่งนานะครับผมตรงเนี้ย
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวจะไล่ถ่ายทุกตัวเลย
สูงใกล้ๆเท่าแม่ควายครับลุยโทน แม่ควายก็ร้อยสี่สิบอ่ะพี่
หางยาวดีเนาะ
ใช่ใช่ครับ
หางยาวครับ นี่แต่ลูกโชคกระบี่นี่พอมาดูตัวจริงแล้วเด่นมากเขาเด่นมากครับผม
ดอกเขาตีครับดอกเขาใหญ่และแรงดีครับไม่น่าพลาดครับตัวเนี้ย ลูกไอ้ไมโอเนี่ยทำเนื้อทั้งตัวเดินได้
แข้งขามัน
ตัวใหญ่มากอะเนี่ย
แข้งขามันดีครับผมตัวมันก็ยาวด้วย
อ่า
ตัวตรงยาว
ขาจะเท่าแม่มันแล้วนะ
สามเดือนเองใช่ไหมครับเซโน
ครับประมาณสามเดือนสองสามเดือนมาสามเดือน เนี่ยครับเนี่ย
ดูขา ดีครับดีดีจ่ายลูกดีมากเลย
นะครับลูกเขาสองตัวตัวเล็กตัวนั่นเป็นตัวเมีย
นี่นี่นี่ใช่ไหมครับ
แม่แม่กับลูกกับพี่ไหนยืนคู่กันนะ
อ่า
น่ะแต่ลูกลูกลูกแก้วฟ้า
อืมอ๋อผมลืมบอกส่วนตัวเผือกนี่เป็นลูกโก้เมืองเพชรใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
โก้พระนครอืมย้ายค่ายแล้ว ตัวเผือกนี่เป็นลูกโก้พระนครครับแม่ครับแม่เขาตัวไหนครับเซโหน่งตัวเผือกอะ
นี่ครับนี่ครับเนี่ย
นี่ครับผมเดี๋ยวเราพามาดูลูกไอพี่ชายของ ลูกโชคกระบี่เมื่อกี้
นี่ครับ ลูกแม่เนี่ย
อืมนี่นะครับผมพี่กับแม่
อ่าพี่กับแม่ แม่ของไทยลอยฮะลุกขึ้น
อือหือ พี่สูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
จะหกสิบได้ไหมห้าสิบกว่าแน่เฮีย
โหจะหกสิบแล้วมั้งเนี่ย
มันสองปี ยังไม่ถึงสามปีครับพี่ควาย
โอ้โหดูเขานะครับผม
เขาบอกตอน เล็กๆไกลนุ่นดอกเขาโตกว่า เขาจะเปิดกว่า
โอ้โหพี่เขาสูงใหญ่ ใหญ่เลย
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้กินนะครับไม่ค่อยได้อาหารไม่ค่อยนั่น
โอ้โหนี่ครับผม
ไม่มาดูนานโตได้ไหมร้อยหกสิบปี
น่าจะร้อยหกสิบครับ
อืม
อันนี้เป็นแม่เขาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับแม่
นี่เห็น
แม่เขาก็น่าร้อยห้าสิบ
เห็นทั้งพี่เห็นทั้งน้องเห็นทั้ง เห็นทั้งพี่เห็นทั้งแม่เลยนะครับผม เห็นทุกตัว
ช่วงคอเหมือนเหมือนน้องเหมือนพี่มันจะย่นย่น
โอ้แต่พี่ตัวใหญ่จริงครับผม สองปีเท่าไหร่นะครับ
มันยังไม่ถึงสามปีพี่น่าจะมาสองปี หกเจ็ดเดือนนะครับประมาณนี้ครับ
อืม ตัวนี้ตัวนี้ลูกใครครับ
ลุยโทนครับ
โอ้โห นี่นะครับผมพี่ชายน้องตัวเมื่อกี้ <coughs> วันนี้มาถ่ายวิดีโอให้ดูชัดๆเลยมี พี่แล้วก็แม่เขาอยู่นะครับ มีที่มาที่ไปชัดเจน โอ้โห
พบอยู่ที่บ้านทับทรายครับหมู่เจ็ดตำบลตุกพึ่งอำเภอหนองขยางจังหวัดอุทัยธานีครับ
ถ้าเกิดมีพี่น้องอยู่ละแวกนี้ก็แวะมาดูได้ใช่ไหมครับผม
ได้ได้ครับได้ครับ
ดูตัวจริงก็สบายใจจะสบายใจด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
ผ่านไปผ่านมาก็แวะแต่ถ้าเกิดพี่น้องทางไกลได้เห็นวิดีโอนี้แล้วชอบก็โทรมาติดต่อเบอร์เสี่ยโหน่ง
ได้ได้ครับได้ครับ
เรื่องราคานี่คือต่อรองได้
ได้ได้ครับ
ลดได้ครับผมแต่บอกก่อนเลยว่าราคานี่ดีมากเลย ให้รีบโทรมานะครับผมโอเคครับวันนี้ขอบคุณเสี่ยโหน่งมากครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
โอเค